สามเทคนิคดื่มกาแฟอย่างไรให้ผอมลงนะครับ มีคนถามผมว่าผมมีเทคนิคในการเปลี่ยนกาแฟเป็นสารกระตุ้น burn ได้ยังไงนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยบางคนก็ดื่มทุกวันไม่เห็นผอมเลยนะครับ ผมอยากจะบอกมันมีเทคนิคนะครับ เพราะเทคนิคนี้ผมใช้มานะเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วแล้ว work มากๆนะครับ เทคนิคที่หนึ่งคือการดื่มกาแฟเป็นช็อตเลยนะครับ คือหลายคนนะอาจจะรู้สึกว่าการจิบทั้งวันเนี่ยมันดีกว่านะผมเลยไปหางานวิจัยนะครับ งานวิจัยเขาบอกว่าการดื่มกาแฟทั้งวันเนี่ยนะครับมันกระตุ้น burn ได้น้อยกว่าการดื่มเป็นช็อตเดียวนะครับ ดังนั้นใครก็ตามอยากจะกระตุ้น burn นะครับ แนะนำให้ดื่มเป็นช็อตไปเลย เช้าช็อตหนึ่งกับตอนเที่ยงช็อตหนึ่งนะครับ วันหนึ่งแค่สองช็อตก็พอ เพราะถ้าเราเติมอีกสามช็อตเขาบอกว่าแทบจะไม่ได้ผลแล้วนะครับ ดังนั้นดื่มเป็นช็อตไม่เกินสองเวลาคือเช้าแล้วก็เที่ยง ข้อที่สองนะครับคือการดื่มตอนเช้าแล้วงดอาหารไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าการทำ intermittent fasting โดยการที่เริ่มอาหารมื้อแรกตอนเที่ยงนะครับ อาหารมื้อที่สองเนี่ยกินอิ่มไม่เกินตอนสองทุ่มนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นการกระตุ้น burn ไปในตัวด้วยนะครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกหิวนะครับ การดื่มกาแฟแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าไปด้วย ระหว่างช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยจะช่วยทำให้เรากระตุ้น burn ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นดื่มตื่นมาเช้ามาดื่มกาแฟเลยครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ดื่มน้ำไปด้วยประมาณ หนึ่งถึงสอง ลิตรนะครับ ก่อนเที่ยงวันจะช่วยทำให้เราควบคุมความหิวได้ดี แล้วก็กระตุ้น burn ได้ด้วย วิธีที่สามคือการดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย สมมุติเราออกกำลังกายตอนเช้านะครับ เราดื่มกาแฟก่อนแล้วไปออกกำลังกายเนี่ยมันจะกระตุ้น burn ได้ติดต่อกันถึงสามชั่วโมงทำให้หลังออกกำลังกายเราไม่เหนื่อยมากนะครับ แล้วเราสามารถไปทำงานได้แบบสดชื่น รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับ อยากทำแบบนี้นะครับ สามารถทดลองจากการดื่มกาแฟเป็นช็อตเล็กๆก่อนได้สำหรับใครที่ไม่เคยแต่สำหรับใครเคยอยู่แล้ว ให้ดูช็อตปกติที่เราดื่มแล้วรู้สึกว่าตื่นตัวนะครับ ให้ใช้ช็อตนั้นนะครับ ส่วนใครก็ตามอยากได้กาแฟที่เป็นกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลาง ยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่ เลือกสายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ จากกาแฟที่ปลูกโดยวิธีธรรมชาติไม่ใช้สารเคมีเจือปนเลย แถมมีสารกระตุ้น burn ในนั้นด้วยนะครับ มีสารสกัดจากขิง สารสกัดจาก L-Carnitine สารสกัดจากงาดำนะครับ สามารถพิมพ์คำว่ากาแฟได้แล้วขอดูข้อมูลเพิ่มเติมกาแฟนี้ชื่อ เฟอร์มาคอฟฟี่นะครับ ผมทานเองทุกวัน รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ